เติมนะจ๊ะเห็ดเผาะนะคะที่เราต้มพักไว้นะจ๊ะเนี่ยจ้ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้ค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารนะคะ ไม่ถึงเมนูนี้ไม่ถึง100 บาทจ้ะทุกคนนะคะ เมนูอะไรนะจ๊ะไม่ถึง100 บาทนะคะปกตินะคะกำเงินไปตลาด 1,000 บาทนี่ไม่ได้อะไรเลยจ้ะทุกคนนะคะแต่วันนี้นะคะเมนูนี้นะคะภูมิใจเสนอมากๆเลยค่ะนะคะเป็นเมนูอาหารอีสานจ้ะนะจ๊ะราคาไม่ถึง100 บาทจ้ะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ค่ะนะคะเมนูนะคะที่จะพาทุกคนมาทำนะจ๊ะเป็นเมนู แกงหน่อไม้จ้ะนะจ๊ะใส่เห็ดเผาะจ้ะทุกคนนะคะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ อร่อยอร่อยจ้านะจ๊ะเห็ดเผาะนะคะทำไมถึงเมนูถึงไม่ถึง100 บาทนะจ๊ะเห็ดเผาะนะคะอันนี้เขาต้มมาแล้วจ้ะนะจ๊ะ50 บาทค่ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะได้ประมาณขนาดนี้ค่ะ50 บาทนะคะต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยจ้ะนะจ๊ะ ส่วนหน่อไม้นะคะหน่อไม้ เขาก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะเขาขูดให้แล้วนะคะ30 บาทจ้ะนะจ๊ะก็เป็น80ถูกไหมจ๊ะนี่80 บาทค่ะนะจ๊ะ ส่วนอันนี้นะคะน้ำนะคะน้ำใบยะนางค่ะทุกคนนะคะ10 บาทจ้ะนะจ๊ะอันนี้80แล้วก็เป็น90นะจ๊ะเนี่ยค่ะนะคะอันนี้90 บาทนะจ๊ะ ส่วนนะคะใบแมงลักจ้ะนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ใบแมงลักนะคะเราซื้อมา เขาขาย5 บาทจ้ะทุกคนนะคะก็เป็นอันนี้80 90 95 บาทค่ะนะคะอันนี้งบแค่95 บาทจะไม่ถึง100 บาทจ้ะนะจ๊ะวันนี้ภูมิใจเสนอมากๆเลยค่ะนะคะปกติกำเงินไป 1,000 บาทนี้ก็ได้ของไม่กี่อย่างเองจ้ะนะจ๊ะแต่วันนี้นะคะเมนูนี้ชอบมากๆเลยค่ะนะคะราคาไม่ถึง100 บาทนะคะแค่95 บาทนะคะทุกคนนะคะก็อิ่มท้องแล้วค่ะนะคะปกตินะคะใบยะนางนะคะหรือว่าเถาวัลย์เขียวเนี่ยดิฉันก็จะเดินไปเก็บหลังบ้านแล้วก็นำมาคั้นมาปั่นเองนะจ๊ะแต่อันนี้ซื้อมาเพราะว่าเขาขายแค่10 บาทเองจ้ะทุกคนเนี่ยถุงใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะนี่นะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราก็จะ มาทำนะคะขั้นตอนนะคะการแกงนะคะหน่อไม้นะคะใส่เห็ดเผาะนะคะเห็ดเผาะหนังบ้านเรานะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวตามมาชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะแกงหน่อไม้นะคะ ใส่เห็ดเผาะหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะที่ต้องใช้อะค่ะนะคะค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ มีหอมแดงนะคะ แกะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะ พริกเนี่ยนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าพริกโพนหรือว่าพริกหลอนะคะ บักพริกหลอบ้านเฮานะจ๊ะเนี่ยนะจ๊ะมันจะไม่เผ็ดมากค่ะทุกคนนะคะ พริกชนิดนี้นะคะ มาใส่พวกแกงหน่อไม้แกงอ่อมแกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลูกโดดอร่อยค่ะนะคะ มันจะไม่เผ็ดจัดอะค่ะนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นใบแมงลักค่ะนะคะหน่อไม้นะคะ ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้มนะคะ ต้มจืดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ พร้อมที่จะแกงแล้วค่ะนะคะ อันนี้คือสำเร็จรูปแล้วค่ะนะคะ เป็นหน่อไม้สดจ้ะนะคะ แต่ว่าเขาก่อนที่เขาจะมาขายเขาก็ต้มจนจืดแล้วนะคะ ก็เราก็นำมาทำขูดเป็นเส้นๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่30 บาทจ้ะนะจ๊ะค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำนะคะ น้ำใบยะนางนะคะเขาก็คั้นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่10 บาทค่ะนะคะ หรือเถาวัลย์เขียวนะคะ หรือน้ำใบยะนางนั่นเองจ้ะนะจ๊ะส่วนอันนี้นะคะ เห็ดเผาะค่ะนะคะ เห็ดเผาะนะคะ ก็คือเขาต้มมาให้แล้วค่ะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มทำความสะอาดอีกทีหนึ่งค่ะนะคะ เพราะว่าเขาต้มมามันนานมันไม่ได้มาใหม่ๆ จากเราไปเก็บมาใหม่ ๆ แล้วก็นำมาต้มเลยนะคะ มันอาจจะหืนนิดนึงนะคะ มันจะกลิ่นหืนๆหน่อยนะคะ แล้วก็บางทีมันจะแปร่งๆลิ้นหน่อยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มก่อนนะคะ ต้มแล้วค่อยนำมาแกงค่ะ ทุกคนนะคะ ต้มอีกครั้งหนึ่งก่อนนะจ๊ะค่ะ วัตถุดิบของเรามันก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะนำนะคะ เห็ดเผาะไปต้มก่อนค่ะนะคะ ต้มอีกครั้งหนึ่งทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยนำไปแกงค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะแกะนะคะ เห็ดเผาะหนังของเรานะคะ ไปต้มอีกครั้งหนึ่งจ้าทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะหลังจากน้ำเราเดือดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดเผาะลงไปจ้าจ้ะเห็ดเผาะของเรานะจ๊ะ น้ำเดือดดีแล้วนะจ๊ะ เรานำไปต้มอีกครั้งหนึ่งจ้า ต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะจ๊ะเพื่อ ลดกลิ่นนะคะแล้วก็มันจะไม่แป่งลิ้นนะจ๊ะทุกคนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ต้มนะคะเห็ดเผาะหนังของเราไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตักพักไว้ค่ะนะคะเตรียมแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะกันเลยจ้า เตรียมนะคะตักขึ้นไว้เลยจ้า โอเคจ้า เห็ดเผาะหนังของเรานะจ๊ะพักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะอร่อยๆด้วยกันเลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เรานะคะก็จะแกะนะคะน้ำนะคะใบยะนางของเรานะคะ ลงไปในหม้อเลยจ้า ตามด้วยนะคะหน่อไม้สดหน่อไม้ต้มจืดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาโขลกพริกนะคะโขลกหยาบๆค่ะ ไม่ต้องโขลกหมดนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเราไม่ต้องเอาออกค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยนะคะใส่รวมกันไปเลยจ้า โขลกจ้า แค่นี้พอจ้าโขลกพอหยาบๆจ้า ตามด้วยนะจ๊ะหอมแดงนะคะหอมแดงก็โขลกพอหยาบๆเหมือนกันจ้า พอจ้า ค่ะนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาเตรียมนะคะเด็ดนะคะใบแมงลักของเรานะคะ นะคะตอนนี้นะคะแกงหน่อไม้นะคะใส่เห็ดเผาะของเรานะคะวัตถุดิบครบหมดแล้วจ้าเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำการแกงอร่อยๆด้วยกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะนำหน่อไม้นะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางของเรานะคะ ไปตั้งที่เตาแก๊สได้เลยจ้า ปิดฝาไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงจ้ะนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ หน่อไม้แล้วก็น้ำใบยะนางของเรานะคะ เดือดแล้วจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทำการปรุงเลยค่ะ เติมนะจ๊ะเห็ดเผาะนะคะ ที่เราต้มพักไว้นะจ๊ะเนี่ยจ้ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะ ใส่นะคะผงนัวนะจ๊ะลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะน้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลานิดหน่อยจ้า เติมนะจ๊ะพริกนะคะ แล้วก็หอมที่เราโขลกไว้นะจ๊ะ ค่ะแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แกงหน่อไม้นะคะ ใส่เห็ดเผาะนะคะ แกงแบบอีสานนะคะ รับประทานกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็อร่อยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตบท้ายนะคะ ด้วยใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเรานั่นเองจ้า เติมนะคะ ใบแมงลักลงไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้า ตักเสิร์ฟทานด้วยกันอร่อยๆค่ะ ค่ะนะคะ งบประมาณนะคะ 95 บาทค่ะนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ ใส่เห็ดเผาะนะคะ ได้หม้อใหญ่เหมือนกันนะคะ น่าจะตักได้สัก 2-3 ชามค่ะทุกคนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า แกงนะคะ หน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังนะจ๊ะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ ขอตัวนะคะ ไปรับประทานแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ อร่อยอร่อยก่อนจ้า แต่ว่าก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ